ไปดูคดีแผนบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลกันนะคะซึ่งล่าสุดนะคะรัฐบาลก็ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดคดีโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะขณะที่ชาวบางเลนนครปฐมก็ขอบคุณศาลปกครองที่ให้ความยุติธรรมนะคะโดยตัวแทนของรัฐบาลได้เข้ายื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองกลางในโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทโดยต่อศาลปกครองสูงสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยเป็นการอุทธรณ์คำพิพากษาทุกประเด็นทั้งเรื่องอำนาจฟ้องของผู้ร้องและเรื่องที่ศาลตัดสินไปพร้อมๆกับการเดินหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำค่ะหากส่วนใดดำเนินการได้ก็ให้ทำต่อไปแต่ทั้งนี้จะต้องทำสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญและคำพิพากษาของศาลปกครองกลางให้มากที่สุดนะคะส่วนกรณีที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้กรมชลประทานชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับชาวบ้านตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกรณีที่เปิดประตูระบายน้ำโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าให้ชาวบ้านทราบจนทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายนั้นชาวบางเลนก็ได้ออกมารวมตัวแสดงความดีใจและขอบคุณศาลปกครองนะคะเพราะไม่คิดว่าจะมีวันที่วันนี้ที่ได้รับความยุติธรรมโดยจะนำสิ่งที่ได้ไปชดใช้หนี้สินที่เกิดจากปัญหาดังกล่าวค่ะ
ชาวบ้านก็กราบขอบพระคุณศาลครับบางคนก็ร้องไห้
ลูก
หลั่งน้ำตานะครับเพราะว่าไม่นึกว่าจะมีวันนี้วันที่ได้รับความยุติธรรมแต่ยอดเงินนี้นะครับผมพูดตรงๆว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่หรอกครับมันยิ่งใหญ่ตรงคำว่ายุติธรรม
วันน้ำมาเป็นแปดสิบเซน เราก็ต้องการว่ามันมาแบบไหนถ้ามาน้ำธรรมชาติมันก็ต้องฝนตกอะไร
เราได้รับความยุติธรรมเราก็ดีใจแล้วครับ
แต่ตอนน้ำที่น้ำมีน้ำบ่อยน้ำออกมาไม่ได้เยอะบางงานอย่างนี้ชาวบ้านก็ต่อตู้กันขึ้นไปขึ้นไปที่บ้านอ่ะผมกั้นน้ำอ่ะสักสองเมตรน่ะยังไม่อยู่เลยอ่ะที่บ้านมันลุ่มอ่ะ
ใช่
เป็นที่ตั้งแต่สี่เก้ามาน่ะสี่แสนเนี่ยตอนนี้ยังเหลือที่แสนกว่าบาทยังใช้เขาไม่รุดเลย
อย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าวของเราก็ได้ไปสำรวจยอดความเสียหายที่กรมชลประทานจะต้องชดเชยให้กับชาวบ้านบางเลนรวม ยี่สิบสี่ คนนะคะก็รวมเป็นเงินทั้งหมด แปดล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทยอดต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทสูงสุด หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ทางด้านนายปรเมศวร์ มินสิริผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ thaifloods ก็ชี้ว่าคำสั่งศาลปกครองในครั้งนี้ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างค่ะถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานกว่าจะมีคำพิพากษาแต่ก็ถือเป็นความพยายามในการต่อสู้ของประชาชนเพื่อเรียกร้องสิทธิของตัวเองที่เกิดจากความผิดพลาดในการตัดสินใจของภาครัฐซึ่งรัฐบาลควรจะนำคำตัดสินของศาลปกครองในครั้งนี้ไปปรับปรุงในการทำงานให้ดีที่สุดโดยไม่ให้เกิดความเสียหายขึ้นอีกรวมไปถึงหามาตรฐานในการเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะคะขณะที่นายปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีก็ไปตรวจเยี่ยมโครงการยกระดับถนนและสร้างคันกั้นน้ำคลองรังสิตและคลองสิบสามเพื่อป้องกันอุทกภัยและประตูน้ำชั่วคราวกรมชลประทานปากคลองรังสิตค่ะ